นี่กอบแก้วเอ้ย
เพคะเสด็จพี่
รู้สึกว่าพี่นี่นะอกนักใจเหลือเกินนี่น้องเขาลูกของเฮานี่
เสด็จพี่นักใจเรื่องใดเพคะ
อ้าวบ่นักอกนักใจไหนจะได้กัน
มักหนึ่งแล้ว
นับมือนับวันนรสิงห์โลกของเฮานะจะมีนิสัยที่ดื้อดึงแล้วก็ก้าวร้าวกันทุกวีทุกวันหรือเป็นพ่อน้องนี่เลี้ยงลูกตามใจมากเกินไปนี่กอบแก้ว
หน่อยดื้อ
เสด็จพี่ส่งเกาไหลลูกหนักเกินไปแล้วนะเพคะ
ก้าวลายจะได้กันนี่น้องฮะ
ลูกน่ะยังน้อยอยู่สิไปรู้จักอีหยัง
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
เด็กน้อยก็ดื้อเป็นธรรมดาเสด็จพี่น่าจะภูมิใจที่ลูกน่ะเป็นเด็กน้อยที่ฉลาดนะเพคะ
นี่ล่ะพี่บอกพี่เตือนอย่างนี่กอบแก้วบ่เคยฟังพี่เลยแต่เอาเถอะปล่อยเป็นหน้าที่ของเจ้าก็แล้วกันคือมื้อนี้นะพี่มีเรื่องนึงอยากจะปรึกษาเจ้านี่น้อง
หม่อมฉันรักของหม่อมฉัน เรื่องใดเพคะเสด็จพี่
คือพี่คิดว่าลูกเฮานี่ก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาแล้วสมควรที่จะต้องไปร่ำเรียนวิชาคมกับพ่อฤาษีอยู่ในป่าเพื่อต่อไปในภายภาคหน้านะเขาสิมาได้มาซอยพี่นี่พัฒนาบ้านเมืองเขาจะได้กันล่ะ
ไปเรียนวิชาอาคมในป่า
ถูกต้องแล้วนี่กอบแก้ว
เสด็จพี่เป็นอย่างจังหัวโบราณจังสี่
ดี เรียนวิชา
โบราณจะได้กันนี่
เพคะ สมัยนี้นะมันไปถึงไหนกันแล้วกันส่งไปเรียนเมืองนอกเมืองหน้านะม่อมฉันน่ะสิบ่ชินเสด็จพี่แม้แต่นิดเดียวเลยหรือนอกว่าจังไดฮะ
บ่เห็นเข้าใจกันเลยนี่วะ
แม่นล่ะไปค้าเสด็จแม่พ่อเสด็จพ่อไปค้าเทศที่เสด็จพ่อที่ทรงองค์ชายพุ่นนะไปเรียนเมืองนอกเมืองนาจักสิเก่งภาษาอังกฤษจักสิเก่งภาษาต่างประเทศ
เอา มึงหูจักบ่
บ่เห็นเข้าใจกันเลยนี่วะ
นะไปค้า
อีนกมึงหูจักมึงบ่เดี๋ยวนี้
ผู้จักอย่างไอ้เกิม
มึงหูจักพ่อฤาษีบ่
ที่รู้จักได้จังไหนคะขอเป็นแม่ย่าแม่ยิ่งขอเป็นคนในเวียงในว่างขอบ่รู้จักดอกค่ะ
หันบ่หูจักแกเสียก ที่กระเทยจอนจัด
เอาว่าจะได้คุณ
เอาคมเธอไปเถอะค่ะเสด็จแม่อยากให้พ่อรถนอสิงห์ไปเรียนในเมืองในวังเป็นในประเทศนอกนั่นคือฝ่ายโลกพระเจ้าค่ะ
แม่ล่ะคุณกึม
เสด็จพ่ออยากให้พ่อรถนอสิงห์ไปเรียนในกลางโคกกลางป่านั่นน้ำพ่อพระฤาษีนั่นคือฝ่ายถ้ำพระเจ้าค่ะ
ถูกต้องเลยนี่คุณ
ถ้าโลกกับถ้ำเข้ากันได้พ่อรถปกบ้านบ้านคงเมียงในอย่างดีเลยขน่อย
คุณกึม
แม่นที่ควบอมาตย์ให้คุณว่านี่น้อง
หมายความว่าดีทั้งสองอย่างละสันทอ
พระเจ้าค่ะ
กอบแก้วฟังคำตานแถลงการว่าต่อเมียบ่เขียนบ่หาไม่ถามเท้าผู้สิไป
ว่าจะได้กันนี่น้องนะ
ถามเบิ้งขน่อย
ความคิดของพระเจ้าอาย เมียนี่ส่วนเห็นดีลูกผู้ชายต้องมีมนต์โมวิชาประดาไว้
เป็นความจริงเลยน้อง
แม่นไผไผกะเกงยานสัตตุมันบ่บังเบียดของเสนียดบ่ไก่ไปเลี้ยนได้นะว่าดี นโยบายส่วนนี้ความคิดผัวขวัญเห็นสมควรต้องลองถามบ่าวบากุมันน้อย
เห็นจะเป็นการดีนี่น้อง
เมียสิคอยจ่าเว้านอและสิ่งลูกใจเฮาสิจ่าเว้าปะลมอ้อยคอยลูกมาขึ้นเฝ้า เวลาเศร้าดังที่เคย พี่เอ๋
ว่าจะได้กันนี่น้องฮะ
ย เสด็จพี่เพคะถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องดีกับลูกของเฮาไปพ่ายภาคนาม่อมฉันน่ะบ่ขีนขัดเสด็จพี่และสิอ่อยลูกซอยเพคะ
ดีเหลือเกินนี่อ้าวนี่คุณ แล้วเผารถไปเล่นใส่กันนี่คือเป็นกันมาเข่าเฝ้านี่ฮะ
พ่อรถบอกไปค้าเสด็จพ่อพ่อรถเป็นอยู่น้ำอีน้อยเพคะเสด็จพ่อ
อ้าวเหตุไฉนจึงบ่เห็นมานี่วะ
ตายตายมาตายมื้อนี้มาตายยักเทียไงขึ้นมาสมือหนักกันนักบอกกันยางออกกระบ่ยางพระโอรสเพคะ
มากันแล้วนี่วะ
ตั้งแต่เช้าจนบ่ายตั้งแต่บ่ายจนค่ำพระโอรสบ่เคยลงจากพระแอวมอมฉันจักเทียได้เพคะ
กะเล่าไปอย่างเดียวฮะ
ไก่แล้วพระโอรสทรงพยางเอาเนาะเพคะ
อ้าวเป็นหยังกันนี่ฮะ
นี่หน่อยแม่นหยังกันนะฮะ
เสด็จแม่เพคะบ่ตายมื้อนี้บ่ตายจักเทียเพคะ
เป็นหยังจังสิตาย
เอาแต่ใจเหลือ
อยู่เทิงพระข้อกระจักทุบจักตีอยู่เทิงพระแอวกระจักยอกจักทางเพคะเสด็จแม่
นี่หุบปากเลย สองคนสามคนนะที่เป็นคนเดียวก็บ่ได้เลย แม่ก็ยังสร้างหนักสร้างหนาเลยว่าบ่ให้พระโอรสนี่เดิน ข้าวของพระโอรสน่ะจะแตะพื้นแม้แต่นิดเดียวก็บ่ได้
แม่นไปคะเสด็จแม่
ฝ่าฝืนคำสั่งเนี้ยเดี๋ยวก็ตัดเงินเดือนซะเลยนี่
เสด็จแม่เพคะอย่าตัดถอผู้ขางเก็บเงินไปคลอดลูกอยู่เพคะ
หุบปากมาเลยนะอีหน่อย เสด็จแม่รับสั่งนักรับสั่งหนาเลยว่าห้ามให้พ่อรถนี่ลกจากคอลกจากหลังลกจากแอวของหล่อนแต่ว่าพวกหล่อนสามคนนี่ประทับตามคำสั่งเสด็จแม่เรียกเขาสาเสียเขาสุกเรียกปลาดุกเสียปลาคออีกคนรับใจ
แล้วมึงเป็นหยังอีนอก
<laughs> ตะปายตีนจดหน้าผากกูนี่กูว่าเป็นคนรับใส่คือสูกันแล้วกัน
แม่นหยัง
กูเป็นขี้ข่า
ถกเถียงกัน
ขอเชิญพระรถขึ้นช่องพระแอวมัมฉันได้แล้วเพคะ
ให้มันได้สิวะเร็วๆ
แล้ว
สาดเหลือเกิน
ไม่ได้ยังใจซะเลยนะหญิงอ่อน
มันสาบรรยากาศเสด็จแม่เสด็จพ่อ เร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้ยมันสักษา
เฮ้ยมันเลยไหมคะบอกรถ
เสด็จ
เรื่องมากเหลือเกินนี่
เสด็จแม่บรรยากาศเสด็จแม่
โอ้บ่ต้องเนาะลูกเนาะบ่ต้องงอได้อลูกเดี๋ยวแม่
ตายแล้วเสด็จแม่เพคะ
แม่หยังอีกเนาะ
พ่อรถอยากได้หยังอีกนี่เพคะเสด็จแม่
เอ้ยก็เฮ็ดอยู่ซุมื้อซุเว้นอยู่ก็ได้
เป็นหยังเพคะ
พ่อรถอยากให้เสียรองเท้าให้ดิ
<laughs> เส้นรองเท้าว่าเส้นรองเท้าเนาะพ่อรถก็ได้ขาพ่อรถแล้วมาถือพระราชินีเนาะ
อีนก มึงหากินน้ำพาสตินนี่ตี
แจ่มแจ่ม
มึงกินน้ำกูบ่
บ่
อีหามึง
นั่นแหละสิง พ่อกับแม่นะปรึกษากันเอาไว้มีสิ่งดีๆนะลูกสิมอบให้ลูกของแม่มื้อนี้ มาบอกกับเสด็จพ่อมาลูก
ถวายบังคมเถอะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ความสุขจะมีแก่เจ้าเถอะลูกเอ้ย
เสด็จพ่อไม่เรื่องไหนกันพระเจ้าค่ะ
คือพ่อคิดว่าเจ้านี่ก็เลื่อนไว้ใหญ่โตขึ้นมาแล้วสมควรที่จะต้องไปร่ำเรียนวิชาคมกับพ่อฤาษีในป่าเพื่อต่อไปในภายภาคหน้าเจ้าสิได้มาซอยพ่อในปกบ้านของเมืองจะได้กันล่ะลูก
ฮะ ไปเรียนวิชา
ถูกต้องแล้วนี่ลูก
นรสิงห์บ่ไปเป็นได้ค่ะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เหตุไฉนจึงพูดเช่นนั้นล่ะฮะ
เข้าในโคกในป่ามืดก็มืดยุ่งก็หลายนรสิงห์บ่ไปเป็นได้ค่ะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
มันเบาเลยนี่
นรสิงห์นรสิงห์ลูกชายของแม่น่ะเป็นถึงลูกเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์มีแล้วแม่จะให้ลูกของแม่น่ะลำบากนะลูกแม่จะอำนวยความสะดวกให้นะ
นรสิงห์บ่ไปเป็นพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
อ้าวหญิงอ่อนเฮ็ดจังไดดีล่ะลูก
เสด็จแม่เพคะให้น้องหญิงไปจัดการเองนะเพคะเสด็จแม่ไปเถอะน้อง
นี่พี่นรสิงห์ยิงเล็กนะรู้นะว่าปากกับใจของพี่น่ะบ่ตรงกัน
นี่ยิงเล็กเธอไม่ต้องมาทำเป็นรู้ดีในเรื่องของพี่นี่น้องฮะ
บ่รู้ดีจังไหนล่ะเพคะการที่พี่นรสิงห์เนี่ยออกไปเดินป่าในครั้งเนี่ยมีสัตว์ป่าหลายๆชนิดให้พี่นรสิงห์ได้ออกล่าตามใจชอบจังไหนล่ะเพคะ
จริงหรือน้อง
จริงแล้วล่ะเพคะพี่นรสิงห์ถ้าบ่เสือถามคุณกึมคุณเตี่ยเบิ่งสิเพคะ
คุณเตี้ย เป็นยังไงกันวะฮะ
โอ้ยพระโอรสการที่เขาไปในป่าในดงนี่จะได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
แม่น
จะได้เห็นขี้เข็บแมงงอดตะขาบงูจงอางเสือสร้างพระโอรสตกย่ำบ่ขึ้นมาพระโอรสเอ้ยมีแต่แนวเป็นตาหักตาหัก
ห่วย มีอย่างนอน
แมวเป้าก็สิได้เห็น แล้วก็
โอ้ย
ผี กองก้อยก็สิได้เห็นแล้วก็ผีปอบก็สิได้เห็นผีกระสือก็สิได้เห็น
โอ้ ย บักเกี้ยเอ้ย มึงไล่มามันจะได้ปัจจัยานมันขึ้นหามึงอีกตัวนั้นมึงไล่มาน่ะหามึงเอ้ย
ไปพระโอรสไปมีแต่แนวเป็นตาหักครับ
โอ้ย
ถ้าเช่นนั้นนรสิงห์ตกลงไปบรรยากาศเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไล่มามันจะได้คืนของวันนี้แม่
นรสิงห์หนุ่มน้อย ฟังพ่อแม่แถลงไขความในใจพ่อรถกระส่วนพ่อพระไทยล้น
ว่าคือเยี่ยมแต่ว่า
ความสนใจมีหลายด้านการเรียนมนต์กลเวทนอกประเทศเขตค่ายนครกวางอยากเที่ยวชม และจึงก้มกล่าวเว้าทูลพ่อแถลงจา ลูกพ่อชินบัญชาพ่อพระองค์ผู้ทรงเก่า
ดีแล้วล่ะลูกตามใจเสด็จพ่อ
เนาแต่ในเมืองกวางอยากเดินไผประพาสป่าชมสาสามูใหม่คือใจนั้นสิซื่นบานพ่อแม่เอ้ย องค์กุมารทอนเท้าน้อยหนอนรสิงห์ลูกได้ยินดีไปให้พ่อเตรียมการไว้ ให้ไทยคุณไปพร้อมนายทหารทะเลลำ
ไปยุขาหน่อย
บ่ขินคำมาพ่อเจ้าบิดาเว้าบ่ลืนความเอ้
ไปเบิ่งผีเป่า
ย พ่อเอ้
เบิ่งหมูบักเนี่ย
ย นรสิงห์ชอบอยู่แล้วบ่ชินต่อบัญชา
นั่น
เสียไปวันไหนแม่นบ่มีความขาน
แม่น
การที่ไปเลี้ยงลูน้ำฤาษีอยู่ในป่าเมื่อสำเร็จวิชาไผสีมาเทียบใดท้ายเท้าลูกพระองค์ <laughs> ว่าตั้งแต่เสด็จพอสินรสิงห์ไปวันใดกันละพระเจ้าค่ะเสด็จพอ
ถ้าเช่นนั้นนี่เจ้าต้องไปวันนี้ขืนสายอยู่บ่เป็นผล
พระเจ้าค่ะ
การที่ไปเล่นมนต์จังสิดีไปได้ นี่คุณเอ้ย ให้พวกเจ้านี่ไปจัดเตรียมเสบียงเครื่องใส่ที่จำเป็นในการออกเดินป่าอย่าขาดตัวผู้พองเด้อคุณเด้อ รีบไปดำเนินการเลยไป
ขุนกึม
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
สิ่งที่สิลืมบ่ได้ก็ไปเตรียมว่อเด้อ
เอาว่ามาอย่างนอกขาหน่อย
เอาว่อมาหามพระโอรสให้เฮ็ดคือจังอยู่ในเมียงในวังเนี่ย
เขาในโคกในป่าไก่ได้แห่ได้หามิติขาหน่อย
เฮ็ดคือเก่าคันแม่หูจักว่าพวกเจ้าน่ะให้พระโอรสเดินกลับมาแม่ตัดข้อทิ่มเลยเข้าใจบ่
หามกับหามพระเจ้าค่ะ
รีบไปทำตามเลยคุณ
เสด็จแม่ต้องไปส่งนรสิงห์นะพระเจ้าค่ะ
หาม หอดหน้าผาโยนไป
นรสิงห์แม่น่ะสิไปส่งถึงหน้าประตูเมืองให้รักษาเนื้อรักษาตัวกลับมาได้อลูกเด้อ
ขึ้นอย่างหาม
รีบเตรียมตัวเดินทางกันเถอะลูกไป
ต่ำต่อได้ป่ะ
ความพอใจได้เท่ายามเมื่อเฮาได้ออกป่า พวกอามาเสนาพากันหามบรถหน่อยถ้าพอยยิ้มอิ่มปัดไทย
หามอยู่ขาหน่อยหามอยู่
แม่เอาใจตั้งแต่น้อยจนว่าเป็นนิสัยติดสันดานจนเคยชินบ่อยากเดินในเขา
แต่กูยางผู้เดียวก็ยังยางงักดู
ซุ่มมุเสนานั่นก็พากันหาแม่
หาม
เสด็จแม่สร้างไว้ไผกะยานย้อนเก่งพ่อแม่เอ้ย
ส่วนสีมาหามเนี่ยว่ากูอยู่ไหนนอน
เผารถผู้เก่งกล้าบอกเคยว่าสิกว่าไผเทึงพ่อใจเทึงหัว <laughs> เทิงพอใจเทิงหัวกลัวสิถึงกะคงลา พร้อมทั้งหาวิธีแกงแสดงไปลายทาง เราเป็นลูกพระราชาไผสิมาว่าใด ในข้าวนี้อย่าอยู่นาน บ่รอ สา
ไปรีบเตรียมตัว
ออกเดินทางเลยนะเพคะพ่อรถ
สำหรับพระโอรสนรสิงห์ในตอนนี้เป็นนาทีของน้องระเบียบข้อยุน ตอนใหญ่พี่น้องถ้าพบกับดาวไรเจ้าบทบาทหัวหน้าผู้นำทีมงานคนที่สองหนึ่งสุรชาติรับบทต่อจากน้องระเบียบข้อยุน
วันไหนมาลำบากก็ยอมจำทนเรามันจน สู้ไปเถิดนา คนไม่สมหน้าสมตาเป็นลูกกำพร้ากินเศร้าคำก้มหน้าเดินเที่ยวไปหาขอ น้ำตาคลอเพราะเรามันคนต้อยต่ำ ไปไหนคนเขาประนามถูกเหยียดยามว่าเรามันจน โอ้ยเดนางเป็นคนให้บ่มีไผอยากเบิ่งเทวดาอยู่ทั้งสิเหลียวเห็นบ่นอเที่ยวขอเขาเพิ่นกินแต่ละมือมันอึดอยากเหลือหลายจักสิเอายังขายแม่นบ่มีพอชินสิ้นของข่อยมันเป็นเพราะเพียงนี้บ่คือเสียที่มีเงินแสนเงินหมื่นตกกลางคืนแน่นอนให้สะอื้นปืนสู่ต่อไปเลือกเกิดใดกะไข่แน่นอเฮาเลือกเกิดใดกะไข่แน่นอเฮาหากไปรวยคือเขาบ่เป็นพ่อป่านนี้คิดมามันแสนอนาถเงินแต่ละบาทหายากเต็มทนนี่หรือชีวิตคนจน นี่หรือชีวิตคนจนนะต้องสู้ดิ้นรนหากินเรื่อยไป ตัวเราช่างแสนลำบากชีวิตตกยากอยู่กับความลำเค็ญใครหนอจะมามองเห็นหน้าเช้ากินเย็นอยู่ไปวันวัน โอ้ยเดนางอุกเลยเด้บ่มีคำสิเว้ามันจนใจเอานี้ทุกอีหลีทุกบ่มียามเศร้าสิรวยลำคือเพิ่นได้แต่เอินเราเอินวอนไหวสู่แรงเงินบาทแบ่งอยู่ในป่าบักเยาสำหรับเฮาคนจนไปคนหาจังเห็นพอคักเทนอเกิดเป็นคนชาตินี้ชาตินี้บ่สมดังใจหมายพ่อปันตายทั้งเป็นละกรรมเว้นอย่างนี้กรรมเว้นอย่างนี้
ไป ออกเดินทาง
อำมาตย์ไทยขุนเมืองบรรพตนะครับได้ เสด็จไปพร้อมนะครับองค์ชายนรสิงห์ได้เสด็จสู่ป่าไผ่เพื่อที่ตามหาพระฤาษีต่อไป พี่น้องเอ้ยบัดนี้ขอพักไว้กำไฟเมืองบรรพตอันมาจากโพรุษแห่งกรุงศรีกวงเท่ากับภาคขุนใหญ่เดินไพ่ประพาสป่าติดตามหาพอเถ่าตนเจ้าพอฤาษี
ขุนก็เดินดงขามชีริวันลัดเราได้ยินเขาแฉกวงดงนี่กระสร้างมีกงข้อเอิญฤาษีเอ้ยอยู่ใส่นอ ห้องแห้งมันสิเลียนหนี หากับว่าพ่อจังไหนจังสิเห็นฤาษีขี้ไพ่ในกลางป่า
โอ้ยแต่ว่าเฮ้ยเขาโคกเขาปางสิเฮายันตั้งแต่เสียนั่นแหละเอ้ย
อย่าหามหาเสียเขาป้าหามถามหาเสียลงเรียกหามถามหาแขก เขาถามหาเสียในเบื้องเบียงสุดว่าไม่ต้องคือเสียหมดทุกคนตัวอยู่ดี แต่ว่าเสียเบียงอาหารเฮาเบิดแล้วเด้เฮ้ย
เบิดแล้ว
เบิดตัวหมอเฉินกินข้าวสารมาแม่นหน่อยเนาะผม บ่เปียงมันออกเหลียงบ่เปียงมีหยังน่ากินเฮามื้อแลง
มี
ไม่หยัง
ยุง
แน่เฮาสิกิน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
พระองค์อาบน้ำแล้วไปองค์ไส้เฮาอาบน้ำแล้วไป
ก้าวถึงบนยะเลเท้าตกถึงข้าวได้ออกป่า พ่อมาเสนาพวกเทศคนใหญ่น้อยค่อยตามเท้าอารักขา
เชิญขน้อย
คุณเอ็นคุณดิงคุณเชิญเอ๋ยคำบิดาสั่งไว้ให้ออกเที่ยวศึกษาเรียนวิชาอาคมน้ำพอหรือเสียเจ้า ถ้าเก่าใจตั้งบอกเขียนคำองค์พระบาทออกประพาสเที่ยวคนหาตนเจ้าพอหรือเสีย พอมาหอดวางเนี่ย กะค่อยคำอาสรงแสงสุรีลงหลับป่าพน้องแนวใหม่
ขอป่ามันละมวนกันหนึ่ง
ขันสิเดินไปหากายาพลาอ่อน
ลา อ่อน
เมื่อเจ้ามาส่งอารมณ์ดีแท้ควร
เขาป่าแล้วมันมวนตัวจะได้ผ้าแง่ไข่หมดแดง
คุณเอ้ยควรสิพาควันไว้วันหน้าจังคอยเดินดีโน
จะกินก้อยปลอมปะ
แล้วจึงเตือนพวกท่านนี้ เอามาให้คุณ เข้ามาพากันพักผ่อนแห้งขันเอาไว้
หมอชนดมหูแง่ดีมั้ยไรแง่ดีเลยนาตัว
คุณเอ้ยพ่อมาหอดบางนี่สามแยกพอดีกับตะวันลงลับปลาเขาลำน้ำให้เพราะว่าหาหมองพักหมองเศร้าก็ดีกว่าคุณ
แม่แล้วเกินไปนากายากาลาวันควรพักผ่อนไว้บุรุษหนาจังเดิน มันคำแล้วทางนี้มันเป็นสามแยกพอดีทางนี้ไปเมืองบ้านเฮาเมืองกรุงศรีทางนี้ไปเมืองบ้านโพธิ์ทางนี้ไปชิลีเขาวงกตแต่ว่ามันคำแล้วจะเป็นต้องพักผ่อนสะกอนได้ขน่อยผมโพ่ใหญ่ ผมโพ่ใหญ่เจ้าทีเอ้ยขอพักผ่อนหน่อยเด้อ ขอรับขอนอนจะขึ้นหน่อยเด้อ เสียงหมาจอกห้อง
ยังมีท้าวหนุ่มน้อย ซอยซืนส้มบานการที่เดินไพ่หนาวาแม่นพ่อบัด เกิดเป็นคนหนักสุขแท้อำนาจตัวนั้นยิ่งใหญ่ ยามขอสู่พงไพ่ตีนบ่ได้อย่าพื้นบ่มีลาอ่อนแอ บ่พ่อใจผมก็แกล้งสีนาดาไต้ขุนโอ้ย ไอ้พวกขี้ขาตาขาวเอ้ย พวกแกมสั่งขี้ขาตาขาวตัวเลือกเกิดวะฮะ หานมาจำนี่พวกเจ้ามันก็อ่อนแอแท้ จะเป็นบุญพ่อรถลูกพญาผู้ลือกอง ความจองห้องกับพ่อใดบ่มีไผสิเทียมทอ ถืออำนาจพระเจ้าพอ นั่งทั้งว่าบอสถานทหารนั้นเป็นผู้หาม ตอนนี้เลยลวงขามถึงสามแยกพ่อดีแสงสุรีลงลาป่าพนอมแนวใหม่ เห็นแต่โพใส่ต้นเท้าสนใจอยากไปแว ควรสิแวลวงเขาไปเศร้ายังแม่นพอนแหง นี่นา คุณกึมคุณจอย ให้พวกเจ้าร้องคอยเบิ่งต้นโพธิ์ตอนนั้นดูมันพ่อสิมีหมองผักของเศร้าปะเนี่ยฮะ เสียเสือมันใส่กันมาคุณกึม
เสียใส่เสียใส่
โอ้ยเสียมันจะใส่ให้เราลองเคยเบิ่งดู
ใส่เสียของคนต้น
หยุด พวกเจ้าไปกันวะ ถึงได้บังอาจ เขามาในสถานที่นี้ก่อนเรา
สถานีก่อนเล่าจังไหนกกไม่มันเกิดของมันเองไผมาก่อนก็ได้เศร้าก่อน
พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าเรานี่มันไผฮะ
แม่นไผขนอ แม่นไผ
เฮ้ยเราพอโอรสนรสิงห์ยังไงกันวะฮะ
พ่อโอรสงูสิง
ว่าเฮ้ยมันว่าเราเป็นงู
โอ้ยพระโอรสงูสิงจังไดนอละสิง คันเพิ่นงูสิงกูงูป่าตัวบางนั้นก็งูด่างแหบางนั้นก็สิเป็นงูเหลืองเสียกซะแล้ว
พ่อโอรสนรสิง
พวกสูพิตาหาไม่ไหม อันนี้คือพ่อรถนรสิงห์ไม่งูสิง กูตบภาคสามนั่นแหละเอ๊ะกูได้ซื้อ
มันกระเทยที่ฮะเนี่ยเฮ็ดจังไหนก็ได้นั่นคือพ่อรถแห่งเมืองบรรพตครับ
ถ้าเขาเป็นพ่อรถก็สวามีภักดิ์ต่อเขาเร็ว
จำใจเฮาสบายมาโคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยแล้วพวกเจ้าสองคนเป็นกันวะ เป็นยังจะมาทำความเคารพแกเรา
แม่น
เราคือพระโอรสบุญจริตอันนี้กายสิทธิ์
พ่ออะไรเรียนตี พ่ออะไรเรียนตี
โอ้ยก็ยังมาบุญจริตพ่อเลยเรียนหาพ่อมึงติ
เราคือพระโอรสบุญจริตเป็นลูกเสด็จพ่อพระลาตะเสด็จแม่ภากาพันธ์ซึ่งเน่าอยู่เมืองกรุงศรีนคร และเจ้าล่ะเดินทางมาเพื่อใดกันเนี่ยฮะ
เราเดินทางออกตามหาพระฤาษีมุนีเพื่อจะไปลำเลียนวิชาอย่างในกนิทาน
ฮะมันช่างบังเอิญซะเหลือเกินนี่
เป็นยังกนิทานฮะ
เล่ากอกเดินทางมาเพื่อไปร่ำเรียนวิชาอาคมน้ำพอฤาษีเช่นกัน ดูท่าทางเจ้าคงจะรุ่นล่าข้อเดียวกันกับเรา
แม่แล้ว
เจ้าได้จักปีกันนี่ฮะ
เราได้16 ปีจะในกนิทาน
16 ปีติข้าน้อย
แม่แล้วคุณ
ทั้งผมนี่ก็16 ปีเด้ครับ
แม่แล้ว
แต่ว่าทั้งนี้บ่ได้กินนมตีน้อยๆมาจอยไม่แห้งแต่ขา
โอ้ยกูช่วยฟังมึงหางูหาสู
เนี่ย
เพิ่นเกิดขึ้นมาเพิ่นไม่เคยเหยียบดินเหยียบนี่สักเทีย
ฉันบอก
มีแต่ทหารนี่หามแห่ไปทางไหนก็มีแต่ทหารหามแห่มึงเห็นบอกกูหามข้างหลังจุดจอยลงจอยลงเห็นบ่
มึงจอยลงวะเถอะ
เออเพิ่นเลยเป็นแท็กซี่
โอ้สมพงอ้วนขึ้นละเพิ่นบ่หายางจังเทียมีแต่หามแต่แห่ ตั้งแต่กี้นั่นน่ะ โอ้ยสมมุติเป็นง่อยตายเนาะ
โอ้ยบ้า นี่บุญญาฤทธิ์กายสิทธิ์
มาจากไหนกันนี่
อายุอานามกรุณลาข้าวเดียวกัน จุดประสงค์การเดียวกันอีกต่างหากถ้าเช่นนั้นเฮามาเป็นเซียวเป็นสหายกันสิดีบ่เพื่อนฮะ
ดีป่ะนี่ควร
ดีขน่อยเขาสิได้มีหมูยางอันตรายในป่าบ่ต้องย่านจักยาง คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย
สามคน
สามคนไปสบาย
สี่คน
มีแหง
ถูกต้อง
เพิ่นเป็นลูกเจ้าฟ้าราชาพระมหากษัตริย์เพิ่นเป็นเซี่ยวกันแล้วเฮาปาซาไส้ทักกันนี่ต้องเป็นเซี่ยวกันกับเพิ่นเด้
ได้เลย
เฮาเกิดปีมะโรงตัวเกิดปีใด
เฮาเกิดปีมะเร็ง
เออปิดเลยฮะเจ้าเราก็
เดี๋ยวเฮาเอาเซียวก่อนเฮ้ยเฮาเกิดปีมะเมียตัวเกิดปีใด
โอ้ยเฮาเกิดปีมะผัว
โอ้ได้กันอยู่ได้กันอยู่
นี่เฮาสิเอาหมูมาพี่เขาใส่มาหาเสียบสัตว์นี่เหรออันผมนี่ธาตุน้ำเจ้าธาตุใด
เฮานี่ธาตุน้อง
เอาล่ะคุณพ่อได้แล้วคุณตอนนี้เราก็ดีใจพอแห้งแล้วนี่
คือกันบัดคุยอย่าง
นี่นรสิงห์
วางได้กันนี่เพื่อนฮะ
เมื่อเป็นความประสงค์ท่านว่าต้องการอยากเป็นเซียว
เซียว
ขอสัมพันธ์ของเกี้ยวเป็นสายเฮาเบาๆก็เพียงเจ้าให้ซื่อตรง
ซื่อตรง
บ่มีใจคดโค้งให้เว้าซื่อถือศาสตร์ยามบาปเขียนเว้นหัดให้ซอยกันทั้งสองคำ
นักซอยหาบหยาบซอยดึง
ขันทำตามสัญญาได้บ่มีใจเลี้ยวลาย
น่า
ลูกผู้ชายให้แน่วแน่เป็นไส้แท้แห่ยาแก้ม อย่าสุเป็นไม่แอมฝ่าไม่ไพ่เพราะบางฝนอย่าเป็นคนอาศัยคนแต่ฝ่ายเดียวเตือนไว้ เป็นเพื่อนตายหมายร่วมน้ำกันสิได้บ่
สีได้บ่
สีได้อยู่
เฮานี่ขอเพียงสามี สิพอได้ แน่บ่นอ
เบิ่งไปมากก็คือกันเนาะ
วางในกันบุญจริต
เบิ่งบอกเลย
เฮาสองคนวานี่ทุกอย่างเสมอกันปัจชันสาอายุกระทอกันคือเว้า
ซ้ำกัน
การเดินทางก็คือด้ามประสงค์เหี่ยวจังเที่ยวป่า ขั้นทำตามสัญญาเฮาก็ขอละไว้เป็นเพื่อนภาษาหายว่าจะได้นอละเสียงตัวนี้
นี่บุญยฤทธิ์การเดินทางเธอนี้ เมื่อคิดว่าสิมาเห็นเป็นมงคลอดีเหลือเสือว่าเฮาจังมาพอ
บุญเก้าปางหลังตัว
ขอทำตามสัญญาเพื่อนบ่บิดเบียนแม่แต่น้อย
ครับ
มีไผเมาสิซอยบ่หวังคอยเอาเปรียบเพื่อนสัญญาฟ้าและดินหมู่เอ้ย
เอาฟ้าดินเป็นสักขีพยาน
รับรองหมดตลอดสิ้นถือเป็นสิ่งอมตะขอถวายสัจจะต่อตู่ผู้เป็นเพื่อน แม่นเดือนปีนี้ใหญ่หัวใจเอาบ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยน
ขอแต่ทางฝ่ายเพื่อนก็คือดามดังกันหมู่เอ้ย
น่า
การเดินทางเทื่อนี้นั้น ถือว่าบุญหลายโอรสชายทั้งสองเมืองได้ผูกไม่ตีไว้
ไปมาหาแวกันห้อง
ในวันหน้าสองราชาได้คล้องลาดสิได้เที่ยวท่องเยี่ยมต่างเรื่องแก่นกันหมู่เอ้ย
คนกินปลามาพี่กินเขา
ความสัมพันธ์แน่นแฟนแสนที่สบายสุขยามศัตรูมาบุกลุกแม่นบ่มีทางยาน
บ่ต้องย่าน
เอาหลายคน
นี่บุญยฤทธิ์
ว่าจังไหนกันนี่
เราตกลงตามคำว่าจับมือกันเป็นหมันแจน
จับมือกัน
สองคนเอาความเป็นแน่นแฟนบ่ไม่มากต่อกันในหมู่
ฮักกันได้อเฮา
เมื่อนี้มันค่ำแล้วผมว่าพักผ่อนสะก่อนมื้อรุ่นหน้าจังออกเดินทางไหมเฮาได้เสียวกลางท่าบ่มีไฟผูกแขนเฮาหาเชือกไม้ผูกกันก็ได้
แม่นแล้ว
<laughs> ไป เชิญพ่อหน่อยเชิญ
ไปเขาพักผ่อนกันเถอะหมู่
นับตั้งแต่มือนี้พระโอรสทั้งสองเมืองผูกสัมพันธไมตรีมิตรสหายเอาไว้เอาศักดิ์ศรีคือดินฟ้าเป็นพยานความสัตย์ซื่อตั้งสัจจะเที่ยงมั่นสัวดินฟ้าเสื่อมสลาย
ขอเตือนพี่น้องทุกคนให้รู้ไว้ว่า ปัญหาเรื่องยาเสพติดเป็นพิษเป็นภัยปปส.นั้นเป็นห่วงพี่น้องชาวไทย ร่วมแรงร่วมใจปราบปรามยาร้ายที่มันคลองเมือง
อย่าได้คิดลองไม่ต้องยุ่งมันดีกว่า อย่าไปพันพัวหัวสุ่มให้มันสิ้นเปลืองประกอบการงานชีวิตท่านจะได้รุ่งเรืองอย่าได้คู่ขี้ในเรื่องยาเสพติดให้เสียเวลา
จะ
ใช้ยาบ้าให้มันบ้านยิ่งกว่าทุกอย่างตั้งสติให้มันเที่ยงมันอย่าเป็นทาสแห่งมันพ่อแม่นั้นให้สอดส่องดูแลสนใจเด็กแนะนำเขาบางเวลาว่างทำตัวมีค่าเล่นกีฬาก็ได้เหลือลำลองของเพล
จงได้หวั่นเกรงในบทลงโทษอาญา
ง
ตามบทมาตรา 65 ผู้เสพต้องตายผู้ขายติดคุกและถึงประหารให้ตายครอบครองผลิตจำหน่ายไม่หลอดสักลายต้องตายด้วยกัน
อย่าหันไปติดยาบ้าอย่าหันไปติดยาบ้าเลิกแต่น้าผู้ติดมาก่อนสถานบำบัดเพื่อนยังหลับตอนคนไข้ที่ป่วยยารัฐบาลได้มาวางกฎหมายห้าม ประกาศสงคราม กับยาบ้า
พี่น้องเอ้ยเว้ากันสาสันๆสรุปกันพ่อหูเรื่องภาษาการต่อเนื่องกุมารเท่าใหญ่เจริญ ครับบัดนี้ลูกหลานขอนำพาพี่น้องมาพบกับ พระโอรสในตอนใหญ่นะครับพระโอรสนรสิงห์พร้อมด้วยพระโอรสบุญยฤทธิ์เดินทางติดตามหาพ่อพระฤาษี พระโอรสนรสิงห์ในตอนใหญ่มอบหน้าที่กับดาวร้ายเจ้าบทบาทหนึ่งสุรชาติสมบัติทำการแสดง ครับสำหรับพระโอรสบุญยฤทธิ์นะครับเป็นหน้าที่ของพระเอกไก่แก้วปิยวงศ์ สำหรับพระโอรสนรสิงห์นะครับเป็นหน้าที่ของดาวร้ายเจ้าบทบาทหนึ่งสุรชาติซึ่งในตอนนี้นะครับได้เดินทางติดตามหาพ่อพระฤาษีเพื่อศึกษาเราเรียนวิชาอาคม ทั้งสองพระโอรสนะครับได้ตกลงกันว่าจะเป็นเพื่อนรักกันชั่วฟ้าดินสลาย เรื่องเล่าในคืนนี้นะครับที่พี่น้องติดตามรับชมรับฟังก็คือสัวฟ้าดินสลายหรือชั่วฟ้าดินสลายครับบัดนี้นำพาพี่น้องพบกับพระโอรสนรสิงห์ในตอนใหญ่ บวมอบบทบาทนาทีให้กับดาวไร่เจ้าบทบาทหนึ่งสุรชาติสวมบทบาททำการแสดง
แสงสองพล หิมภูประภูมิภูการฤดูเดือนถึงระหว่างคิมหันแล้ว
10 ปีผ่านไป
แถวพนาแนวดาวลมตีดังยาว
ไว้เป็นโกหก
ใบไม้คุลุนหาวลมตองป่าตอง
นี่เป็นบ้าเรา10 ปี
มองลำฟ้าเมฆลวงลมทลาลูกกับพงพันเอ็นอ่อนละน้วยถวยการจำต้องสินอนไพ่แหมไพ่ ชมลูกาชันใหม่คณะเสือต่างแสง เก่งกังกี่โกเจ้าเขาขันสารพันมองเห็นอ่านนงเอินหาว
ยาง10 ปีแล้ว
นั่นแม่เต่าเตยคอเฟียงไฟมีม่วง เดินชุ่มลวงล้อเล่นเห็นมาหมู่เมย มาแม่บลีชะนีแลนลงหลบพอมาวันเวียนขบคำแรงลงคอ
ใกล้คำแล้วตะเวน
บ้าขุนกึม
พระเจ้าค่ะ
ขุนเปียขุนจอย รู้สึกว่าเดินทางมากกันนานพอสมควรเว้ย
10 ปีแล้วค่ะน้อย
10 ปีผ่านไปบ่ทันได้พ่อฤาษีชี้ไพ่แม่แต่องค์เดียวเลย
ว่าพระฤาษีจะเป็นผู้จังได้กับบ่หูจัก
แต่ว่าเฮาว่าบ่มุมความพยายามต้องพ่อฤาษีแน่นอนนี่
แม่นแล้ว
อมาตย์เอ้ย แต่ว่าเวลานี้ต้องรอบุญยฤทธิ์กับอมาตย์ของเขาอยู่นี่สะก่อนเว้ย
โอ้องค์ชายนรสิงห์คือเร็วแท้ครับ
โอ้ยบ่เร็วจังไดเดินทางมาก่อนแต่ว่าบ่เฝ้าบ่หนีนี่จากดอก
ครับครับ
คุณดิ่งเนี่ยรออยู่กลางป่าเนี่ย
ครับเห็นบ่การออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่ได้คนในร่างกายแข็งแรงใหญ่สูงตะกี้พูดหน่อยๆแต่ว่าองค์ชายทั้งผมเดี๋ยวนี้เลยเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
นี่แล้วมันเป็นน้ำตีกันแต่หน่อยเด้
แม่น
ไปเพื่อนเดินทางต่อเลยว่ะ
แม่แล้วในโมเฮาว่าบ่มุมความพยายามต้องพ่อฤาษีแน่นอนบุญยฤทธิ์
ต้องพ่อ
ไปออกเดินทางต่อเถอะเว้ย
เดินทางกันต่อเลยว่ะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089-200-9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่